สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับวัดแรกในหกวัดที่พระ NaRaiYaII ทรงโปรดให้สร้าง นั่นก็คือวัดที่มีชื่อเดียวกับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระ NaRaiYaII มหาราชนั่นเองนะคะ หรือชื่อเดิมนี้ก็คือชื่อวัดกลางนคร ซึ่งวัดนี้เนี่ยถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญมากโดยที่สมัยก่อนก็จะใช้ที่เป็น ถือน้ำพระพิธีสัตยา หรือประกอบพิธีสำคัญสำคัญต่างๆนะคะ แล้วก็ทางราชการเนี่ยได้ใช้วัดพระ NaRaiYaII มหาราชวรวิหารเป็นสถานที่ในการประกอบพิธี รวมทั้งให้เป็นสถานที่ทำพิธีสวดเสกน้ำพระพุทธมนต์ถวายในงานพระราชพิธีเสวยราชสมบัติ นอกจากนี้ยังเคยเป็นที่ตั้ง อนุสาวรีย์บรรจุอัฐของท้าวสุรนารีตรงมุมทิศพายัพของวัด ต่อมาในปีพศสองสี่เจ็ดเจ็ด ได้ย้ายออกจากวัดไปประดิษฐานที่ประตูชุมพลจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันวัดพระ NaRaiYaII ยังมีศิลปะวัตถุพร้อมทั้งแบบสถาปัตยกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยา และปูชนียสถานภายใต้วัด ประกอบด้วยพระอุโบสถตั้งอยู่กลางสระน้ำในทิศตะวันออกของวัด พระวิหารหลวงและเทวรูปพระ NaRaiYaII ศรีกร จำหลักด้วยหินทรายฝีมือของโบราณ อันเป็นสัญลักษณ์แสดงพระนามผู้สร้างวัดนั่นเอง สำหรับพระ NaRaiYaII ศรีกรอยู่ในท่ายืนสูง สิบเจ็ด นิ้ว สร้างด้วยหินทรายฝีมือขอม เป็นเทวรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครราชสีมามาช้านาน และ เทวรูปองค์นี้นะคะก็จะอยู่ภายในบริเวณศาลพระ NaRaiYaII มหาราช สำหรับวันนี้มันมีข้อมูลคร่าวๆมาให้เรียนรู้กันเพียงเท่านี้กันก่อนนะคะ แล้วเราจะไปเจอกันในวัดต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขอบอกว่าสวัสดีค่ะ